นี่คือรถเสียเป้านะครับมาแล้วครับ <laughs> คิดว่าจะมาไม่ได้นะครับ
เอ
เส้น้ทางที่เรามานะครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า
ย
เป็นไงเสียเป้าตื่นเต้นไหม
จิบจิบ
เจ็บๆใช่ไหม
จิบจ
ทางิที่เราลุยมาไม่คิดว่าจะมีหมู่บ้านคนนะครับนี่มีบ้านคนนะครับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า
บ เออก็บ้านคนน่ะเนาะมันบ่แม่นบ้านหมาดอก
นะครับ <laughs> สี่ห้าหลังนะครับอยู่ที่นี่ นี่เห็นไหมครับนี่ ส่วนมากแล้วเขาจะมาอยู่ไร่กาแฟนะครับนี่ตามมาติดๆแล้วเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ก็มีติด ครับเสียทวดนะครับกำลังตามมา นี่คาริเบียนนะครับ แต่เครื่อง สองพันห้า นะครับเปลี่ยนเครื่องแล้ว ครับมาแล้วนะครับ ซูซูกิคาริเบียนปี แรกๆนะครับที่ผมซื้อรถนะครับก็ไปกับเสี่ยว ทวดนะครับมา มาแล้วนะครับเป๋ไปเป๋มานะครับนี่ เห็นไหม ครับมาแล้วครับมาแล้วลุยมาแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วนี่ก็มารอกันที่นี่นะครับ จอดรอกันอยู่ที่หมู่บ้านนี้นะครับปีห้าหลังนี่แหละหมู่บ้านนี้นะครับ ครับโอเคนะครับ